อยากย้ายมาอยู่สมุยสัก1 เดือน I love it สวยมากทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่นี่สวยมาก บรรยากาศดีทุกอย่างคือดีดีมาก สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งวันนี้สดใสเป็นพิเศษเพราะว่าเราตื่นเนี่ยตั้งแต่6โมงเช้าแล้วทุกคนเมื่อวานแอมมาถึงสมุยนะคะ แต่ว่าแอมไม่ได้ถ่าย vlog นะเพราะว่าเดินทางเนี่ยขับรถมานะคะแอมไม่ได้ขับมาแต่ว่าเป็นรุ่นพี่แอมขับ10 กว่าชั่วโมง แล้วก็นั่งเรืออีกนะคะ ก็เลยแบบตุยมากตุยเย่มากแม่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรา fresh มากแล้วก็เช้านี้นะคะ แอมกะว่าจะไปว่ายน้ำทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะมาแต่งหน้ากันก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสภาพหน้าสด แอมมาพักนะคะที่โรงแรม Tango Lux นะคะที่สมุยทุกคนจะบอกว่าวิลล่าคือสวยมากเดี๋ยวแอมจะแปะวิดีโอตรงนี้ไว้ให้นะคะ เพราะว่าแอมมาถึงกลางคืนเนาะห้องที่มาอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นห้องพูลวิลล่า2ห้องนอนนะทุกคน เชื่อไหมแอมถามพนักงานว่าพี่คะปกติช่วง high season ที่ยังไม่มีโควิดอะปกติราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าโอ้โห40,000 40,000
40,000 คน
แต่ตอนเนี้ยก็คือราคาอยู่ 3,700 คือถูกแบบถูกมากจนเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่า vlog นี้ออกไปแล้วคนที่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดคือสมุยอะเป็นอีกที่หนึ่งนะที่เหมาะกับการมาพักผ่อนมากที่สำคัญก็คือพูลวิลล่าห้องเดียวนะคะ ที่แบบไม่ใช่ two bedroom 2,700 ทุกคน เอาดีๆว่าพูลวิลล่าถ้าเกิดว่าเราไปนอนพัทยาหรือว่าไปนอนหัวหินอะไรเงี้ยราคามันจะอยู่ประมาณ 6-7 พันหรือบางที่แบบเป็นหมื่นแต่ที่เนี่ยคือ 2,700 3,700 คือถูกมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยเราใส่บิกินี่นะเนื่องจากเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าแบบปังๆนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำนะ แต่ว่าแอมขอพา room tour ตรงนี้แอมนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นห้องเล็กเนาะที่แอมอยู่นะคะ อีกห้องนึงจะเป็นรุ่นพี่อยู่นะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นแบบ อ่างอาบน้ำใหญ่แบบใหญ่บึ้มทุกคนแบบมันสะใจมาก หลังจากที่แอมนะคะไปเที่ยวหัวหินคนเดียวทุกคนมันเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่า happy นะกับการได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆนะคะ ก็เลยย้ายมาสมุยนะคะ 14 วัน แต่ว่าวันนี้เราจะทำนะคะเป็น vlog one day อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงนะคะว่าเฮ้ยวันนี้ที่สมุยเราจะทำอะไรกันบ้าง ซึ่งเช้านี้เนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟนะคะ เป็นอาหารด้วย เป็นเซตแบบนี้เลยจ้า ซึ่งเราก็สามารถแจ้งเขาได้นะคะ ว่าเราอยากกินอะไรตอนเช้าเนาะ โหโคตรน่ากินอันนี้นะคะ คือ egg Benedict นะคะ ช่วงเย็นๆเราก็สามารถเปิดนะคะ อันนี้ขึ้นไปได้มันก็จะเห็นวิวทะเลหมดเลย ซึ่งที่เนี่ยสวยจริงๆทุกคน เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะลง skincare ก่อนนะคะ ซึ่ง skincare ที่แอมพกมา แอมชอบมากคือแอมใช้ตั้งแต่รุ่นยังเป็นขวดแบบนี้อยู่อะค่ะแต่รุ่นใหม่เขาจะเป็นขวดแบบใสๆแบบนี้นะคะซึ่งแอมใช้หลายขวดมากแล้วก็รีวิวแบบบ่อยมากๆจริงๆตั้งแต่เขาออกมาแรกๆก็คือเซรั่มวิซีน้องฉัดนั่นเองนะคะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะแล้วก็ความดีงามนะคะก็คือจะช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ผิวอิ่มน้ำนะคะรวมถึงไม่เหนียวเหนอะหนะนะเวลาที่เรามาทะเลใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้เลยแอมไปซื้อมาจากใน Eve and Boy ทุกคนเขาก็จะมีขายในเพจเขาตัวแทนเขานะคะมีเพื่อนๆคนไหนใช้เหมือนแอมอยู่บ้างไหมก็ลองเมนต์มาได้อย่างเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นสิวนะคะตัวเนี้ยเขาจะช่วยแบบลดพวกรอยสิวรอยแดงนะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวด้วยนะซึ่งดีมากอ่อนโยนนะคะแล้วเขาก็ไม่ใส่พวกสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะก็เลยชอบมากเลยนะคะผิวมันก็จะได้แบบนี้ ชอบมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแต่งหน้านะคะกันในไลฟ์ใครที่อยากไปดูแต่งหน้าแบบปัวๆนะคะก็ไปดูกันได้ในไลฟ์นะคะทุกคนไปค่ะไปเจอกันในไลฟ์ค่ะ Amy Kitiya นะคะแต่งหน้าในไลฟ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันทุกคนแต่ว่าแอมจะบอกว่าแอมสระผมใช่ปะและลูกผมแอมขึ้นเต็มหัวเลยนะคะใครที่แบบว่าผมชอบร่วงหรือแบบลูกผมน้อยหรือเป็นคนผมแบบน้อยๆนะแนะนำว่าลองจัดนะคะอามารีนะอันนี้เป็นนมผึ้งนะคะที่เขาจะช่วยผมขาดหรือร่วงน้อยลงนะคะแล้วก็ทำให้ผมเล็บแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ร่วงนะทุกคนคือมันดีมากจริงๆดูได้จากสภาพลูกผมดิฉันนะคะดีมากใครนะคะที่อยากไปสั่งได้นะคะที่เพจอามารีเนาะแต่ว่าตอนนี้ เราไปกันเถอะทุกคนเราไปว่ายน้ำกัน บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ อยากย้ายมาอยู่สมุยสัก1 เดือน I love it <laughs> อันนี้เป็นแค่แบบ vlog one day 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแบบ vlog อื่นๆติดตามอีกนะคะอย่าลืมติดตามกันชอบไหม feel แบบมาเที่ยวชิลๆกับเพื่อนๆนะคะ แอนจะบอกว่าหลายๆคนนะไม่มั่นใจเกี่ยวกับแบบเรื่องก้นตัวเองก้นลายขาลายหรือแบบเป็นคนมีพุงหรืออะไรอย่างเงี้ย แอนจะบอกว่าใส่ไปเถอะบิกินี่อ่ะหรือใส่ไปเถอะชุดว่ายน้ำอ่ะเอาจริงๆว่าชีวิตเรามันสั้นนะคะทำอะไรก็ได้ที่เราสบายใจและไม่ต้องอายใครสังเกตไหมว่าฝรั่งอ่ะถึงจะมีพุงมีอะไรคือเขาไม่แคร์ถึงแบบจะมีลูกมีรอยแตกที่พุงหรืออะไรไม่แคร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนจะบอกเพื่อนๆเลยว่าอยากใส่ใส่เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอใครบูลลี่ไม่ต้องไปสนใจค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาคอมเมนต์อะไม่ได้บ่งบอกถึงตัวเราแต่บ่งบอกถึงสิ่งที่แบบเป็นความคิดเขานะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาความคิดเขามาจัดตัวเราเองแอมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีรอยแบบแตกลายเยอะมากๆเลยนะแต่ว่า ก็ no สน no care นะคะ ตามนั้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปเล่นนะคะแถวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันครับ เมื่อวานไปกินข้าวชื่อร้านอะไรนะเจ๊อุ๋ม
ตาโข
ตาโขอร่อยมากแล้วแบบเหมือนคนที่เขาอยู่ที่ร้านเขาดูแอมอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าจะสั่งอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ได้ส่วนลด 10% ก็ขอบคุณเขาและเจ๊อุ๋มบอกว่าเป็นลูกค้าประจำ เจ๊อุ๋มเป็นลูกค้าประจำแล้วปกติมันจะมีเมนูเด็ดของเขาชื่ออะไรนะ
เคยกี่ใช่ไหม
เคยจีจะมีแค่ที่ร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ย จะได้คนละอันแต่เมื่อวานก็เจ้าของร้านใจดีเจ๊อุ๋มขอก็ให้อีก
เป็นแบบ
<laughs> ถูกใจ
ในรอบ30 กว่าปีที่อยู่มา
<laughs> แต่ที่สมุยเนี่ยร้านอาหารแบบอร่อยจริงหลายร้านเดี๋ยวแอมจะแปะเพจไว้ให้นะซึ่งเป็นร้านอาหารภาคใต้ที่อร่อยมาก แล้วเขาก็ส่งกรุงเทพด้วยทุกคนต้องกินแล้วหนึ่ง <laughs> ชื่อร้านคุณหญิงนะคะ <laughs> ครัวคุณหญิงอร่อยมากน่ารักดูเจ๊ <laughs> น่ารักไหม <laughs> จะใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอกนะคะซึ่งอันนี้แอมสั่งมาจากในชีอินนะ100 กว่าบาททุกคนแต่คือชุดขึ้นน่ารักมากแล้วแอมมาสั่งแบบโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะถ้าเกิดมีใครเคยสั่งชีอินเมาส์มาหน่อยนะทุกคนแล้วก็ปกตินะคะเวลาที่แอมมาต่างจังหวัดใช่ไหมคะของที่แอมจะพกมานะก็จะมีเครื่องม้วนผมนะคะเครื่องแบบเป่าผมนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเป่าผมเหมือนกันนะของไดสันนะคะแล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือ hairpiece ผมแท้นั่นเองนะจะบอกว่าปกติอะผมช่วงนี้ก็คือผมยาวแล้วนะคะแต่ว่าพอใส่ hairpiece คือผมมันจะดูแน่นเวลาถ่ายรูปมันจะสวยกว่านะก็เลยชอบติด hairpiece นะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะซึ่งปกติเวลาที่มาทริปแบบเนี้ยแอมจะพกเป็นกระเป๋าใหญ่แบบนี้นะคะเพราะว่าใส่ของได้เยอะทุกคนและแอมเป็นคนแบบบ้าสมบัติรู้ไหมแอมพกถึงขนาดเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดทุกอย่างที่ขวางหน้านะเพราะเราก็กลัวเนาะแล้วก็จะพกเป็นพวกแมสพวกแป้งตลับน้ำหอมอันเล็กนะคะคือพกหลายอย่างมากแล้วก็อันนึงที่แอมพกมานะคะซึ่งอันเนี้ยแอมใช้อ่ะไป4กระปุกแล้วทุกคนชอบมากแล้วเวลาที่แอมใช้ในไลฟ์นะคะคนมาคอมเมนต์เต็มเลยแอมลงนะคะเป็นรูปใน Facebook Page คนแชร์ 500-600 ซึ่งตกใจมากเฮ้ยทำไมคนแชร์เยอะจังวะก็คืออันนี้ทุกคนเป็นของนัมจูนะคะนี่อันนี้เขาจะเป็นอารมณ์ whitening lotion แต่เราสามารถใช้ผสมกับโลชั่นมันก็เนียนๆใสๆดีนะแต่ว่าพอเราใช้แบบเดี่ยวๆทุกคนจะบอกว่ามันดีมากแล้วกลิ่นแบบ หอมละมุนกลิ่นน่ากินกลิ่นแบบดีมากทุกคนแอมใช้นี่อันนี้กระปุกที่5แล้วนะคะชอบมากๆเลยมีเพื่อนๆคนไหนใช้เหมือนกันไหมซึ่งเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเป็น whitening lotion นะคะที่ใช้แล้วเนี่ยผิวกระจ่างใสขึ้นจริงนะแล้วก็อย่างเนี้ยที่เรามาทะเลที่อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะก็ทาวนไปนะคะทุกคนเนาะ ให้แบบผิวเรากลับมาใสนะคะเพราะว่าบางทีโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบว่าไม่ได้ทากันแดดแอมเป็นคนบางทีแอมขี้เกียจทากันแดดทุกคนตรงๆเลยนะครีมเขาว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะแอมเคยทาเนี้ยนอนแอร์เย็นๆมากๆค่ะคือดีมากทุกคน <laughs> ชอบมากเลยนะคะ ใครที่แบบอยากไปลองอย่างเงี้ยก็ลองไปซื้อตามได้นะ ราคาเขาไม่แรงด้วยนะคะ ราคาแบบหลักร้อยนะ ทาครีมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแอมรอรุ่นพี่แอมทำอะไรเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะออกไปข้างนอกกันนะจ๊ะ ไปจ้า ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรามากันที่ Four Seasons นะทุกคน เขาก็จะเป็นโรงแรมแบบอารมณ์วิลล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยที่โรงแรมอื่นเป็นไง แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ จะไปดูกันว่าห้องเขาจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นวิลล่านะคะ ตรงฝั่งนู้นนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ มาเมาท์มอยกับเจ๊อุ่มหน่อย ซึ่งเจ๊อุ่มมาจริงๆแกเป็นคนสมุย แล้วก็ที่บ้านก็มีโรงแรมเหมือนกันเป็นของป้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเจ๊อุ่มก็บอกว่าปกติจะชอบนอนแบบโรงแรมดีๆในสมุยอะไรเงี้ย ไหนบอก top 3 หน่อยที่เจ๊อุ่มไปพักมาแล้วคิดว่าเฮ้ยมันแบบดีอะไรอย่างเงี้ย
ที่สวยๆก็มีเคปฟานเนาะมีโฟร์ซีซั่นแล้วก็มี ริชคาร์ตันก็สวย ก็สวยหลายที่อ่ะที่เนี่ย
อ๋อ อันนี้คือ top 3 นะทุกคน
แล้วไม่แล้วแต่คนชอบแต่ว่าก็สวยหลายที่ แต่โฟร์ซีซั่นก็จะได้วิวแบบเนี้ยก็คือจะสวยมาก
อ๋อ อุ้ยทุกคน อันนี้คือห้องราคาเท่าไหร่นะเจ๊ 12,000 หรอ
12,000ช่วงนี้
นี้นะคะจะเป็นแบบ3ห้องนอนนะคะทุกคน ว้า
อันนี้สามใช่ไหมคะ
ว
ใช่ครับสามห้องนอนครับ
แล้วเขาก็จะมีนะคะเป็น
สองครับจะอยู่ในห้อง master สระหนึ่งแล้วก็สระ
ห้องฝั่งนู้น กับห้องฝั่งนี้ค่ะทุกคนเป็นห้องใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง master นะคะ ตกแต่งข้างในเหมือนกันเลยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น3ห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สามห้องนอนตรงนี้ราคาในแต่ละบ้านจะไม่เท่ากันครับ จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทอย่างเงี้ย120,000 130,000 ใช่
อ๋อ แสนกว่า 120,000 130,000แต่ว่าพักได้6คน
ประมาณนั้นครับ แล้วก็แชร์กัน
แล้วก็แชร์กัน
บวกก็จะมี butler live-in กับแขกด้วยครับผม
เดี๋ยวเราน่าจะไปหาอะไรกินต่อไหมเจ๊อุ่ม
ใช่
ซึ่งจะบอกว่า 2-3 ร้านที่เจ๊อุ่มพาไปกินนะทุกคน อร่อยมาก อร่อยแบบ เดี๋ยวรอชมร้านต่อไปว่าจะไปกินอะไร เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู
ทำหน้าที่
<laughs> อุ้ยสวยมากทุกคน สวยกว่ามาลดีฟอีกอะเอาดีๆ <laughs> นี่เคยไปมาลดีฟทะเลยังไม่นิ่งขนาดนี้เลย ตอนนี้นะคะพามาอีกร้านหนึ่งนะคะ จะชื่อว่าร้านซีซันนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยบรรยากาศแบบดีมาก เราก็เห็นมุมทะเลแบบนี้เลย ซึ่งเราสามารถถ่ายรูปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้นะ ซึ่งถ้ามาแบบช่วงพระอาทิตย์ตกดินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ บรรยากาศคือดีมาก แล้วก็เป็นร้านอาหารที่เราสามารถนั่งถ่ายรูปมุมต่างๆได้นะคะ ชื่อว่าร้านซินซันทุกคนซีซัน มาถึงโรงแรมแล้วนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่นี่สวยมากทุกคน I love ความพิเศษนะคะยังไม่จบอยู่แค่นี้นะ เพราะว่าเย็นนี้เราจะมีดินเนอร์กันนะคะ แต่ไม่ใช่ดินเนอร์ธรรมดาเป็น candle dinner นะคะ หรือว่าดินเนอร์ที่จุดเทียนนั่นเองทุกคน ซึ่งความอลังการเนี่ยจะอยู่ตรง point นี้เลย เดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เขากำลังจัดกันอยู่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าถ้าเกิดมากับแฟนก็ feel แบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่พูดก็ตื่นเต้นแล้วอยากให้ทุกคนไปดูแต่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง <laughs> ความโรแมนติกใดๆนั้นนะคะ สวยมากทุกคน แบบโรแมนติกสุดๆ และนี่ก็คืออาหารนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดขออนุญาตเปิดแฟลชอ๋อ นี่ค่ะ อาหารนี่เขาบอกว่าอาหารเด็ดมาก เดี๋ยวเราต้องมาลองกันนะคะ ว่าเป็นไงค่ะ เป็นไงทุกคน หนึ่งวันที่สมุย ปังนะ บอกเลย ใครชอบ vlog นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ วันนี้ก็คือยาวนานกันมาก ตั้งแต่เช้าจรดเย็นบอกแล้วนะคะว่าจะอยู่ด้วยกันแบบ 24 ชั่วโมง ก็คือจะ 24 ชั่วโมงจริงจังแล้วนะตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้อาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนนอนเนี่ยปกติแอมจะกินไฟเบอร์ทุกคืนนะ เพราะว่าแอมเป็นคนกินเยอะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนไม่กินไฟเบอร์เนี่ยเราไม่ได้กินผักทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะขับถ่ายไม่ค่อยดี แล้วก็เวลาจะใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยพุงมันจะชอบป่องนะคะ ก็เลยต้องกินไม่ปวดบิดอร่อยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลที่สำคัญก็คือออกหมดไส้หมดพุงพุงยุบจริงนะคะ ลดไขมันหน้าท้องด้วยนะคะ เราจัดโปรส่งฟรีนะคะ แล้วเดือนนี้เรามีแจกเงินนะคะ 10,000 ด้วยการซื้อทุก2ของนะคะ มีการลุ้นรับนะคะ เงิน 10,000 บาทเนาะ อร่อยมาก กินหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาลงนะคะ เป็นสกินแคร์ก่อนนอนนะคะ ใช้เป็นน้อง วิซีเลยที่เราใช้กันเมื่อเช้านะคะ มันก็จะหยดน้องเข้าไป ดีมาก แล้วก็คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ เป็นสิวใช้ได้นะ หน้ามันจะใสนะคะ ลดพวกรอยแดงต่างๆนะคะ ลองไปดูกันเนาะ แล้วก็จะทาครีม ซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นเนาะว่าไปออกแดดเล่นน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ จะใช้เป็นของ นัมจูนะคะ ใช้ผสมไอ้นี่ก็ได้นะ ผสมโลชั่นก็ได้นะ แต่แอมชอบใช้เดี่ยวๆนะ มันแบบเข้มข้นกว่า แล้วก็ตื่นเช้ามาคือผิวไม่แห้งนะ ผิวแบบยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ทาวนไป โอเคทุกคน เดี๋ยวแอมนะคะจะขอตัวนะคะ ไปพักผ่อนไปนอนก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook แล้วก็ IG นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วก็อย่าลืมรอนะ vlog อื่นๆเพราะว่าเราจะอยู่สมุยเนี่ย10 กว่าวันทุกคนเรียกได้ว่าเหมือนย้ายมาบ้านหลังที่2แล้วนะคะ รอดูว่าทริปหน้าจะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย good night ค่ะ